ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
จังหวัดบุรีรัมย์มีประวัติความเป็นมายาวนาน โดยมีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของผู้คนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยทวารวดี และที่สำคัญคือ หลักฐานทางวัฒนธรรมของขอมโบราณ เขมรโบราณ ในรูปแบบปราสาทหิน และปราสาทอิฐจำนวนมาก ซึ่งแสดงถึงความรุ่งเรืองในอดีต การก่อตั้งและวิวัฒนาการสู่บุรีรัมย์ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ปรากฏชื่อว่าเป็นเมืองขึ้นของเมืองนครราชสีมา สมัยกรุงธนบุรี พศ สองพันสามร้อยสิบเก้า เกิดเหตุการณ์กบฏของพระยานางรอง เมืองนางรอง ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของบุรีรัมย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดให้เจ้าพระยาจักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในเวลาต่อมา เป็นแม่ทัพไปปราบ หลังปราบกบฏได้มีการรวบรวมผู้คนและตั้งเมืองขึ้นในเขตขอมร้า เรียกว่าเมืองแปะ มีการแต่งตั้งบุรีรัมย์บุตรเจ้าเมืองพไทสมัน หรือพุทธไทยสงฆ์ให้เป็นเจ้าเมืองแปะ ซึ่งต่อมาได้เป็นพระยานครภักดี ปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า มีการเปลี่ยนชื่อเมืองแปะเป็นบุรีรัมย์ ปรากฏหลักฐานการแต่งตั้งพระสำแดงฤทธิรงค์เป็นพระนครภักดีศรีนครา ผู้สำเร็จราชการเมืองบุรีรัมย์ขึ้นเมืองนครราชสีมาในพศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงที่มีการจัดระบบการปกครองใหม่ เมืองนางรองมีความสำคัญขึ้น และมีการตั้งที่ว่าการอยู่ที่เมืองบุรีรัมย์แต่ใช้ตราตำแหน่งผู้ว่าการนางรองต่อมาในวันที่ สาม สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กระทรวงมหาดไทยจึงได้ประกาศเปลี่ยนชื่อเมืองเป็นบุรีรัมย์และเปลี่ยนตราตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการเมืองบุรีรัมย์ พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีการตราพระราชบัญญัติระเบียบบริหารแห่งราชอาณาจักรสยาม เมืองบุรีรัมย์จึงมีฐานะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์มาจนถึงปัจจุบัน รายนามเจ้าเมืองผู้ปกครองที่ปรากฏหลักฐาน เจ้าเมืองในยุคแรกเริ่มและยุคเปลี่ยนผ่านที่สำคัญก่อนการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมีดังนี้ หนึ่ง พระยานครภักดี บุตรเจ้าเมืองพไทสมัน หรือบุรีรัมย์เดิม ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองแปะ ภายหลังเปลี่ยนเป็นบุรีรัมย์ในสมัยกรุงธนบุรี สงพระยานครภักดี หง สาม พระประหลัด บุตรพระยานครภักดี หง เป็นผู้รั้งตำแหน่งชั่วคราว สี่ พระพิพิธ สำแดง ส่งมาจากนครราชสีมา ห้า พระนครภักดี พระสำแดง หรือพระสำแดงฤทธิรงค์ ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระนครภักดีศรีนครา ผู้สำเร็จราชการเมืองบุรีรัมย์ เมื่อจศหนึ่งพั พันสองร้อยสามสิบ พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หก พระแพ่ง รั้งตำแหน่ง ส่งมาจากนครราชสีมา เจ็ด พระชมพู รั้งตำแหน่ง ส่งมาจากนครราชสีมา แปด พระนคร ข้อมูลรายนามเจ้าเมืองผู้ปกครองทั้งหมดก่อนการเป็นจังหวัด อาจมีจำนวนมากกว่านี้ และข้อมูลอาจจะยังไม่สมบูรณ์ หลังจากมีการปรับเปลี่ยนระบบการปกครองเป็นมณฑลเทศาภิบาล และต่อมาเป็นจังหวัดผู้ปกครองจะเปลี่ยนเป็นตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดตามระบบราชการส่วนภูมิภาคในปัจจุบัน จังหวัดบุรีรัมย์เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรมสูง โดยหลักฐานและข้อมูลทางวิชาการระบุว่า มีกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมที่สำคัญอาศัยอยู่ รวมกันอย่างน้อย สี่ กลุ่มหลักดังนี้ สี่ กลุ่มชาติพันธุ์หลักในจังหวัดบุรีรัมย์ ลำดับกลุ่มชาติพันธุ์ ชื่อเรียกอื่น ลักษณะเด่นทางภาษาและพื้นที่ หนึ่ง กลุ่มไทยลาว ไทยอีสาน ใช้ภาษาลาวอีสานเป็นหลัก มีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมกับภาคอีสานตอนบน พบมากในพื้นที่ตอนเหนือและตะวันออกของจังหวัด เช่น อำเภอนาโพ สอง กลุ่มไทยเขมร เขมรบุรีรัมย์ เขมรเหนือ ใช้ภาษาเขมรเป็นหลัก มีวัฒนธรรมที่สืบทอดจากอารยธรรมของโบราณ พบมากในพื้นที่ตอนใต้ของจังหวัด ที่ติดกับชายแดนกัมพูชา และจังหวัดสุรินทร์ เช่น อำเภอห้วยราช อำเภอบ้านกรวด อำเภอประโคนชัย สาม กลุ่มไทยโคราช โคราช ใช้ภาษาไทยโคราช ซึ่งเป็นภาษาที่ผสมผสานระหว่างภาษาไทย กลางกับภาษาลาว อีสาน พบมากในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของจังหวัด เช่น อำเภอนางรอง อำเภอปะคำ อำเภอหนองกี่ สี่ กลุ่มไทยกวย สัว อา ยอ อา กู ยา ใช้ภาษากวย กุย ซึ่งเป็นภาษาตระกูล มอญเขมร มีความโดดเด่นในเรื่อง ความเชื่อ และการเลี้ยงช้างในอดีต พบในบางพื้นที่ของจังหวัด เช่น อำเภอสตึก รายละเอียดเพิ่มเติม หนึ่ง กลุ่มไทย ลาว ไทยอีสาน ภาษา พูดภาษาลาวอีสาน ซึ่งมีสำเนียงและคำศัพท์คล้ายคลึงกับคนในภาคอีสานทั่วไป วัฒนธรรม สืบทอดประเพณี ยี่สิบสอง คอง สิบสี่ เช่น บุญบั้งไฟ บุญผะเหวด และประเพณีอื่น ๆ ที่คล้ายกับกลุ่มไทยลาวในพื้นที่อื่น ๆ ของภาคอีสาน การแต่งกาย นิยมผ้าย้อมคราม และผ้าไหม มัดหมี่ สอง. กลุ่มไทย เขมร เขมรบุรีรัมย์ ภาษา พูดภาษาเขมรท้องถิ่น เขมรเหนือ วัฒนธรรม มีความผูกพันกับศาสนาและความเชื่อดั้งเดิม เช่น พิธีแซนโดนตา ไหว้บรรพบุรุษ และมีทักษะในการทอผ้าไหมที่มีลวดลายซับซ้อน เช่น ลายหางกระรอก ลายอัลปรม ลายโฮ พื้นที่ จังหวัดบุรีรัมย์ ถือเป็นจังหวัดที่มีประชากรเชื้อสายเขมรอาศัยอยู่มาก เป็นอันดับต้นๆในประเทศไทย สาม. กลุ่มไทย โคราช ภาษา ใช้ภาษาไทยโคราช ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัว เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารในพื้นที่ต่อเนื่องมาจากจังหวัดนครราชสีมา วัฒนธรรม เป็นกลุ่มที่มีวัฒนธรรมผสาน มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นิยมผ้าไหมลายหางกระรอก พื้นที่ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในเขตอำเภอทางตะวันตก เช่น อำเภอนางรอง อำเภอปะคำ อำเภอหนองกี่ สี่. กลุ่มไทย กวย สวย กุย ภาษา พูดภาษากวย หรือภาษากุย ซึ่งแตกต่างจากภาษาลาวและเขมร วัฒนธรรม เป็นที่รู้จักในฐานะชนกลุ่มที่เคยมีอาชีพเกี่ยวข้องกับการจับและเลี้ยงช้าง แม้ปัจจุบันจะลดลงมาก มีภูมิปัญญาการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ผ้าไหมกระเนียว ลายริ้วยาว และนิยม ผ้าไหมลายลูกแก้ว ย้อมมะเกลือ จนเป็นสีดำ พื้นที่พบในบางพื้นที่โดยเฉพาะเขตอำเภอสตึก นอกจากกลุ่มชาติพันธุ์หลักเหล่านี้แล้ว ในปัจจุบันจังหวัดบุรีรัมย์ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน และผสมผสานทางสังคม เช่น ชาวไทย เชื้อสายจีน และคนจากภาคอื่น ๆ ของประเทศไทย ทำให้บุรีรัมย์เป็นสังคมที่มีความหลากหลาย และมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นของภาคอีสานใต้